เปิดเหตุผลแม่ชมโอนหนึ่งล้านช่วย แต่โดนแซะแต่งตัวสวยไม่ช่วยน้ำท่วม หลังจากที่บุ๋มปนัดดาออกมาเปิดเผยการโอนเงินช่วยเหลือน้ำท่วมหนึ่งล้านบาทของชมพู่อารยาผ่านองค์กรทำดี แต่ก็ไม่วายที่แม่ชมโดนคนเข้ามาแซะว่าแต่งตัวสวยไม่ช่วยน้ำท่วม ต่อมาทางด้านแม่ชมก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าน่าจะต้องมีอะไรบางอย่าง แต่เหมือนคอมเมนต์มันหายไปแล้ว และเรารู้ตัวช้าไปก็เลยไม่ได้อ่าน ทุกวันนี้มีคนจับตามองว่าช่วยหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วชมเองก็โดนแซะอยู่ทุกวัน แต่ชมก็ no comment ไม่ได้บั่นทอนจิตใจอะไร คิดว่าช่วยก็ส่วนช่วย ส่วนที่โอนเงินหนึ่งล้านก็ไม่ได้คิดว่าสมมงหรืออะไร พอได้มีการคุยกันก็คิดว่าเรื่องของสตังค์นี่แหละน่าจะเหมาะที่สุด เพราะแต่ละวันที่เขาออกไปมันมีเรื่องของค่าใช้จ่าย ก็เลยคิดว่าเท่าที่เราจะทำได้ก็คงจะเป็นเรื่องของตรงนี้ เพราะถ้าเป็นข้าวของทางมูลนิธิก็รู้อยู่แล้วว่าของแบบนี้มันต้อง supply มาจากที่ไหน เขารู้มากกว่าเราซะอีก เพราะว่าเขาทำมาตลอด เราก็เลยคิดว่าเรื่องของเงินนี่แหละน่าจะเหมาะที่สุดเพื่อให้เขาได้ไปต่อ